ท่านผู้ชมครับรองเท้านารี ชื่อนี้พันธุ์ไทยแท้ครับ ฝาหอย ชื่อฝาหอย คล้ายกับ เหลืองตรัง แต่สีสันจะไม่เหมือนกันลวดลายจะไม่เหมือนกันนะครับนี่ลักษณะดอก ดอกนี่กว้างประมาณ เกือบสองนิ้ว สูงประมาณสองนิ้วมีกระเปาะลายนะ ชื่อฝาหอย ก็เขาก็เหมือนใบคอก็เหมือนกับเหลืองตรัง ครับ ชื่อรองเท้านารีพันธุ์แท้ ชื่อไทยก็คือฝาหอย น่าจะปลูกง่ายเลี้ยงง่าย นะ ฝาหอยรองเท้านารี ดอกสวย ดอกสีเหลืองอ่อนๆมีจุดสีน้ำตาลนะครับ ใบ ก็เหมือนกับเหลืองตรัง แต่เป็นไทยแท้พันธุ์ แท้ ชื่อฝาหอย ชื่อแปลกดีครับ ดอก ดอกจะเล็กกว่าเหลืองตรัง ครับ ดอกจะจะเล็กกว่า ใบเหมือนเหลืองตรัง ดอก ลักษณะดอก จะไม่เหมือนกัน เหลืองตรังจะดอกโตกว่า นี่ครับ พันฝาหอยชื่อ นะครับ ตั้งช่อมาแค่ประมาณหนึ่งนิ้วก็ดอก ดอกสวยครับ สวยตามท้องเรื่อง มีความต่างจากเหลืองตรัง ดอกนี้สวยที่สุด ของกลุ่ม ที่สวยรองมา ครับ ตอนนี้มีสองสองดอก อยู่ที่การเลี้ยงดูครับ นี่ครับสองดอก สามได้ซ้ำ สามดอก ตอนนี้มีหนึ่งดอก ฝาหอยครับรองเท้านารีอีกประเภทหนึ่งชื่อ